สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน พ้อกับบ่าวเอื้ออีกแล้ว คลิปนี้กะสิได้แกะกล่องของฝากผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาให้นะพี่น้อง เจนิวเด้ สบายดีป้าลุงเร็ว
สบายดีป้าลุง
เออ อีโต้เด้ค่ะ
โต้เด้
โต้เด้ มื้อนี้กะสิมาแกะกล่องเนาะ เพิ่นอันส่ง จักเป็นอีหยังให้ซุเพิ่นลุ้นกันเอง กล่องนี้ มานี่ มานี่
มันสิแม่นคน
ลุ้นเด้อ ลุ้นเด้อ
แล้ว
ว่าของใครจะแตก ของใครบ่แตก
โอ้
เอาไว้บอกก่อน
จีจ้า จีเข้ากัน
ลงไปลูก
มาแล้ว
ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว อ้าว ลูบเองแล้วบาดนี่ สองเอ้ยน้อง
เอาเห็น สีทอง
สีทอง
เห็น เฮามักสีทอง
เฮามักสีทอง ขาดแล้ว
น้ำ อย่าเล่นลูก บ่แม่นแนวกิน
ตัดเลยเด้อ
แพงมาให้เด็กหน่อย
แพงมาให้เด็กๆเล่น
มันได้ลูกขอนะลูก
โอ้โห โอ้โห เอามาเลย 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 เอามาเลย
ลูกใส่ โอ้โห โอ้โห โอ้ อย่าแย่งกันเด้อ อย่าแย่งกันเด้อ
<laughs>
ห่ออย่างดีนะครับเด้อ อย่ามีรอยแตกรอยแงะ
บอกแล้วว่าแตก
เออ นี่
นั่งอยู่ข้างนี้ นี่
ว้าว
คนละหนึ่งลูก
โอ้
เอาไว้ใส่ในโรงงานเลยแหละ
สวยมาก
ถอด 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 ปลอดภัย ไม่มีใครแตก แกะออกมาเลย นี่ของเจ๊นาวหนึ่ง ได้ลูกพระแก้วพี่น้อง ของฝากจากคุณจรัญ <laughs> ขอบคุณเด้อพี่จรัญที่ส่งมาให้
ขอบคุณหลายๆเนาะ อันบ่มีอัน
คำอวยพร
คำอวยพรดอก มีแต่ว่า
ขอให้เพิ่น
ให้อยู่ดีมีแฮงเนาะ สุขภาพเข้มแข็ง
ขอบคุณหลายๆเด้อ
ให้ร่ำให้รวยเนาะ
คุณจรัญ
พี่คุณจรัญ ขอบคุณมากๆ อยากได้มานานแล้ว
<laughs> อยากได้มาแล้ว ບາດນີ້ຂອງເຈ້ຄຳນີ້ຊິໄດ້ຂຶ້ນໂຮງງານໄດ໋ນີ້.
ຕັ້ງໄວ້ຢູ່ໂຮງງານ.
ໄປຂຶ້ນໂຮງງານ. ນີ້ແບບຂອງເອື້ອຍນາວໜຶ່ງ ຂອງເຈ້ຄຳໜຶ່ງ. ຂອງເພິ່ນອັນບໍ່ທັນໄດ້ແກະຮອດອັນພລາສຕິກພຸ້ນ.
ອຸ້ຍ ແພງເນາະ. ໂອ້ຍ ມັນລອກໄປເລີຍນະ ມັນຕິດນີ້ ລອກໄປເລີຍ ຂ້າງຫຼັງເນາະ ເປັນຫຍັງ ລອກໄປເລີຍ.
ສະຕິກເກີມັນຕິດ.
ເອີ ຂ້າງຫຼັງຊ່າງ ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ.
ຕົກແຕກຊະເນາະ ຕົກແຕກຊະເນາະ.
ບໍ່ແຕກຈ້າ ບໍ່ແຕກຈ້າ.
ບຸນຮັກສາຂອງເຈ້ນາວກັບເຈ້ຄຳ ບໍ່ແຕກເດີ້ຄຸນຈະລັນເດີ້.
ດຶງໄປແລ້ວກໍດຶງແລ້ວ ໂອ້ຍ.
ສວຍງາມ.
ດີແລ້ວ ຍັງໄດ້ຫິ້ງພະ
ຍັງໄດ້ຫິ້ງພະຢູ່. ຝົນກະຕົກເດີ້ພີ່ນ້ອງ ກະຊິສຽງດັງແດ່ເດີ້.
ໂອ້ ຖືກຫົວແລ້ວເດ້ນະ ເຈ້ຢ່າກົ້ມລົງ.
ອ້າຍ ຂອງເຈ້ໃຫຍ່ເຮົາໂລດ ບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງ ຂອງເຮົາມີຮອຍບາດແຜ.
ອ້າວ ກໍແລ້ວແຕ່ດວງແລ້ວເນາະ ເຈົ້າຂອງຈັບເອົາຕົວນັ້ນເລີຍ.
ຂອງເຮົາມີຮອຍບາດແຜຢ່າງໃຫຍ່
ເຈ້ ກົ້ມເຮັດຫຍັງລູກ ອອກມາ.
ຢູ່ຂ້າງຫຼັງ
ຢູ່ຂ້າງຫຼັງບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ.
ສວຍເໝືອນເດີມ.
ສວຍງາມ ສວຍງາມ. ໄປຕຽມ
ຕັ້ງເປັນຄູ່ກັນໂດຍ ຊິຖ່າຍຮູບ ຕັ້ງເປັນຄູ່ກັນເບິ່ງກັນນະ.
ມາດູ
ເອົານະ ມັນເຫຼື້ອມ ມັນບໍ່ເຫັນ ຈຸເຈົ້າກໍນັ່ງຊ້ອນກັນຢູ່.
ເອົາແບບ
ເອີ ແລ້ວຊິຖ່າຍຮູບ. ໂອເຄ ກໍໄດ້ງາມສ່ຳນີ້ແຫຼະ. ເພິ່ນວ່າບັດຕອນເອົາຂຶ້ນຫິ້ງນະ ມັນມີຂັນຫ້າ ແລ້ວກໍມີຂັນ
ຄືບໍ່ບອກຈ້ະ.
ເອົາກັບມືໃໝ່ໄປແລ້ວ ເຈົ້າກໍເອົາຂຶ້ນຫິ້ງກັນ ເຈົ້າຈະເອົາຂຶ້ນຫິ້ງມື້ແລງນີ້ບໍ່?
ຂຶ້ນມື້ແລງກໍແຕ່ງມື້ແລງ.
ບໍ່ ຂັນໝາກເບັງ ຂັນໝາກເບັງ ກັບມືໃໝ່.
ມືໃໝ່ ວັນພະຈະເອົາຂຶ້ນກໍໄດ້.
ຍັງບໍ່ໄດ້ຫິ້ງພະ.
ມີແຫຼະຢູ່ເຮືອນນະ ຕັ້ງ.
ໂຕເຈົ້າເອົາມາຈາກກຸງເທບໄດ້ຈ້ະ.
ໄປເມືອໄປມີຂັນໝາກເບັງ.
ນະ ຊິເອົາຂຶ້ນມື້ແລງນີ້ ຈະແມ່ນວ່າໃຈຮ້ອນ ຖ້າມາດົນແລ້ວແມ່ນບໍ່?
ຈະໄດ້ລ່ຳລວຍ ໂອ້ຍ ແມ່ນ ຈະໄດ້ເຮັງໆ
ເນາະ.
ມັນຊິໄດ້ເຮັງໆ ໄວໆ.
ຖືກລາງວັນທີ 1 ແລ້ວແມ່ ຊິໄປທ່ຽວ.
ໂອ້ຍ ເກີດໄດ້ໃຫຍ່ມາຍັງບໍ່ໄດ້ມີຜູ້ໃດເອົາມາໃຫ້ເນາະ ພໍໄດ້ກໍດີໃຈແລ້ວຫວາ.
ຂອບຄຸນ
ຕັ້ງແຕ່ເກີດ ແຕ່ຍັງໄມ່ມີຂອງຂວັນອະໄລເລີຍ.
ຢາກໄດ້ອີ່ຫຍັງຫາເອງ.
<laughs> ตระกูลนี่นะอยากได้หยังหาเอง
หาเอง บ่มีผู้ใดฝากมาให้จักเทื่อ
ครั้งแรกในชีวิตได้
ที่ได้
ของฝากจากผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
ใหญ่ก็บ่ใหญ่ดอก อายุส่ำกันกับเฮานี่
ตั้งแต่กี้ก็ไปหาแบกไม้แบกตอก โอ้ย ไกลเมืองไทย จนรถล้มรถตาย กว่าสิได้เฮือนอยู่
กว่าสิได้เฮือนอยู่ก็พากันไป
ทำงาน
ทำงานพอแฮง
งานลงกรุงเทพฯ แต่ละคนนะ
สู้ชีวิต แต่คราวแต่กี้น่ะบ่มีผู้ใดอยู่เฮือนอยู่บ้าน
นั่งอยู่ใต้ตุ้มไม้เนาะ ตุ้มไม้นั่นเอาขึ้นรถหกล้อนี่ แล้วก็อุ้มลูกนี่ ลูกน่ะอยู่ในตักนี่ แขวนอยู่ไม้น่ะ จักมันสิลงมามื้อใด ไม้ค้ำ ค้ำไว้อย่างนี้เด้ ก็มัดเนาะ มัดไม้
ออกมาลูก ออกมา เจ๊
โอ้ย
กว่าสิได้เฮือนอยู่ก็ทรมาน
ฝนก็ตก
อยู่กรุงเทพฯ 10 ปี
กะเปียกอยู่ในเอิก
10 ปลายปี
สำหรับเจ๊
ลุยน้ำ ลุย
20 ปีนะคะ
เจ๊คำ 20 ปี เจ๊เนาเด้จ้ะ
10 ปี
10 ปี เฮาก็ 10 ปี
เจ๊คำอยู่
ของเจ๊คำ ของเจ๊เนา
10 กว่าปี
ของป้าดาบ่ได้เด้อ ก็ไหว้เอานำกันล่ะ
เป็น
โอ้ย นั่งหยิบ นั่งหยิบขันหมากเบงเอาเอง
ขันหมากเบงขึ้นเฮือนอีก
เออ โดย
ไป อวยพรให้เพิ่นก่อนจบคลิป
อวยพรก็บ่เป็นเนาะ
อวยพรก็บ่เป็น
เว้าก็บ่เป็นพี่น้อง โอ้ย บ่เคยได้จักเทื่อ ตื้นตันใจ
ตื้นตันก็พอแฮงและดีใจหลาย
โอเค สามารถเอาเพื่อสิเว้าแทนเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณสำหรับคนที่ฝากของมาให้ แล้วก็มีน้ำจิตน้ำใจที่ให้บ่าวเอื้อ แล้วก็ให้อ้ายเอื้อยเนาะ ในครอบครัวของบ่าวเอื้อเอง แล้วก็ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงร่ำรวย มั่งมีศรีสุข แล้วก็กิจการรุ่งเรืองเด้อ ขอให้เพิ่น
ไปเด้อ
ยิ่งใหญ่ไปหน้า
นั่นแหละ คลิปนี้กับบ่าวเอื้อก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวเอื้อเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดีพี่น้อง บ่มีหยัง
เด็กๆ ล่ะ
มีแต่ว่า
เด็กๆ สบายดีป้าลุงก่อนลูก
สบายดีป้าลุงก่อนเร็ว สบายดีป้าลุงก่อน
ไอ้นิว
สบายดีป้าลุง
พากันแย่งอันอีเปาะแปะกัน
อย่าญาดกันลูก อย่าญาดกัน